ขายอะไรวะ นี่เจ้าของร้านเหรอ มึงเหรอเจ้าของร้านขนมจีน มึงใช่ไหม
ทำไมอ่ะฮะ เออ
มีไม้คานด้วย
เคลียร์ได้ขนมจีนที่บาดปากเขาอะ
กูจะฟ้องตลาดมึงตั้งนานแล้วด้วย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
หลานกูไปเดินติดเหามาเนี่ย
โอ้ที่ตลาดเท่งมีทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่หลานมึงติดเหาที่ตลาดกู
ติด
หลานมึงอะเอาเหาไปปล่อยตลาดกู
นี่ทำเองมั้ยขนมจีนแม่มาลา
ทำเอง
เหรอแล้วเส้นน่ะเส้นก็ทำเองหมดเลยเหรอ
เส้นทำเองหมดเลย
ทำเองทุกอย่าง
อืมก็ดีอะเจ๊
อืมอย่าหนักสารบอแหลกนักเส้นอ่ะ
เอาไข่ไหมครับ
อ่าไข่มีแล้ว
สามลูกสิบบาท
แล้วถ้าซื้อลูกเดียว
สิบบาท
ซื้อสามลูกดีกว่า สามลูกเลย
เอองั้นเอาสามลูกนะ
สามลูกสิบบาทใช่ไหม
ใช่ใช่
หมดแล้ว เหลือแต่ลูกละสิบฟองละสิบบาท
แล้วมึงทำไมไม่แบ่งขายว่าสามลูกสิบบาทเหมือน
ไปสามลูกสิบบาทกูขายหมดแล้ว
เนี่ยถ้าถ้าเกิดจะให้เส้นขนมจีนนุ่มนี่ใส่อะไรอ่ะ
โอ้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ขนมจีนป้างใส่ยาปรับผ้านุ่ม